ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งสำหรับผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลหรือนายกเทศมนตรี สำหรับผู้สมัครที่ต้องการมีผู้ช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งนั้น จะต้องดำเนินการอย่างไร ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2563 หมวด 3 ผู้ช่วยหาเสียง ข้อที่ 15 กำหนดไว้ว่าผู้สมัครที่ประสงค์จะมีผู้ช่วยหาเสียงเพื่อช่วยเหลือในการหาเสียงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งให้ผู้สมัครแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงหน้าที่และค่าตอบแทนผู้ช่วยหาเสียง รวมทั้งหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องตามแบบที่กำหนดท้ายระเบียบ ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนวันดำเนินการทั้งนี้ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเก็บรวบรวมเอกสารที่ผู้สมัครแจ้งมานั้นไว้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด การหาเสียงเลือกตั้งของผู้ช่วยหาเสียงตามวรรคหนึ่ง ผู้สมัครสามารถจัดหาเสื้อผ้าสิ่งของเลี้ยงอาหารหรือเครื่องดื่มสำหรับผู้ช่วยหาเสียงและให้ผู้สมัครต้องจ่ายค่าตอบแทนให้แก่ผู้ช่วยหาเสียงที่ได้ช่วยเหลือในการหาเสียงเลือกตั้งตามอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำในกรณีผู้สมัครไม่แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียง หน้าที่และค่าตอบแทนผู้ช่วยหาเสียง จะดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการนี้มิได้ กรณีการแจ้งเปลี่ยนตัวผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งนั้นให้ผู้สมัครดำเนินการแจ้งไม่เกิน3ครั้ง ครั้งละไม่เกิน1 ใน 3ของจำนวนผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งนั้น ข้อ 16 ในกรณีบุคคลใดซึ่งมิใช่ผู้ช่วยหาเสียงของผู้สมัครตามหมวดนี้เข้าช่วยเหลือในการหาเสียงเลือกตั้ง ให้ผู้สมัครแจ้งเหตุการณ์นั้น ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบโดยเร็ว สำหรับผู้สมัครที่มีผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งนั้น สิ่งสำคัญที่ต้องระมัดระวังคือ เรื่องของการกระทำความผิด ตามลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งจะต้องแจ้งรายละเอียดดังกล่าวให้ผู้ช่วยหาเสียงทุกคนในทีมผู้สมัครได้รับทราบ เพื่อเป็นการป้องกันการกระทำความผิดอันนำไปสู่การร้องเรียนหรือถูกฟ้องร้องตามกฎหมายเลือกตั้งได้ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ